อย่างปีนี้
ในคอเราก็ใหญ่อยู่นะครับพี่หา
ไม่ธรรมดา
ใหญ่ค่ะหนักตอนนี้หนักนะคะ หายสักเม็ดก็คงไม่รู้เนาะ
ลองดูเรียกค่ะ
จริงๆส่วนตัวของพี่อั้มเองเป็นคนชื่นชอบเพชรอยู่แล้วไหมคะ
ชอบเพชร
เป็นช่วงๆค่ะ
เอ้า
ถ้าได้ฟรีก็ชอบนะคะ ถ้าเสียเงินก็ชอบแต่ชอบแบบเสียไปแล้วแล้วก็คิดหนักอะไรเงี้ย
ได้เย็บกับพี่หนึ่งบ้างหรือยังเผื่อได้ฟรีกลับบ้าน
เปิดได้ฟรีกลับบ้าน
เหรอคะ เส้นนี้เลยไหมคะ
ว้า70เลยนะครับพี่อา
70 เลยนะคะ
ค่ะ
อืมปกติเป็นคนใส่บ่อยไหมคะเวลาไปไหนมาไหน
กับเครื่องเพชร
ไม่ค่อยเลยค่ะ
อืม
ไม่ค่อยเลยไม่ค่อยแต่งตัวไม่ค่อยใส่อะไรค่ะจริงๆแล้ว
แต่เขาว่าผู้หญิงกับเพชรนี่เป็นของคู่กัน
ของคู่กัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็ออกแนวแบบออกงานถึงใส่ทีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
กลัวหายว่างั้นหรือยังไง
ไม่กลัวหายเป็นคนที่ อึดอัดอะไรเงี้ย ใช่
แม่ชอบชิว
ค่ะคือจริงๆไม่ใช่หรอกไม่มี
เอา
<laughs> ล้อเล่นหรอก
โอ้
ระดับพัชราภา
ไม่มีอะไรหรอกไม่มี
โห
มีพี่เจมส์เราประทับใจอะไรที่สุดคะในเรื่องของแบบเครื่องเพชร
ดีไซน์ค่ะเพราะแต่ละปีก็คือจะ
อืม จากใหม่
แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จุดที่อ้ำเห็นบ่อยๆคือจะมีผึ้ง เป็นลูกผึ้งที่พี่หนึ่งแบบทำทุกคอลเลกชันเลย
เป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนจะแบบปึ๊บแล้วก็เป็นพี่เจมส์เลย
ไม่แอบ รู้เลยว่าของ
ค่ะ
อ่ะ60 ปีพี่อ้ำอวยพร
อวยพร
ปีพี่เจ
60 ปีก็ขอให้ มีลูกค้าเยอะๆนะคะวันนี้อ้ำไปเห็นลูกค้าพี่หนึ่งก็มารอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะไปหมดเลยก็ขอให้พี่หนึ่งประสบความสำเร็จแบบนี้ทุกๆปีนะคะ
อ่ะล่าสุด
เดือนหน้า
เดือนหน้าใกล้วันเกิดแล้วค่ะพี่
จะวันเกิด
อ๋อ
อ้ำ
มี
ค่ะ
มี plan อะไรไว้หรือยังคะ
plan
ไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่ได้คิดหรือว่ารอเพื่อนๆ
ยังไม่ได้ plan เที่ยวหรือว่า
หรือว่ารอเพื่อน
ทำเซอร์ไพรส์ให้อะไรอย่างนี้
คงไม่ตอนแรกอยากจัดนะเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้จัดแล้วต้องแยกกินแต่ละวันมันเหนื่อยอะค่ะก็กะว่าเอ๊ะวันเดียวกันเลยดีไหมแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
ๆอ๋อ อืม
มันไม่อยากจัดอะไม่อยาก
หรือว่าต้องรอให้ใกล้ๆกว่านี้ไหมอาจจะมี
มันเป็น feel
feel ขึ้นมา
ก็ยังไม่แน่ใจ
หรือว่าแบบทำบุญอะไรแบบนี้ก็ยังไม่ได้วางไว้ใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยหรือจะไปทำบุญดี
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะคือเมื่อก่อนอาจจะตื่นเต้นวันเกิดใกล้วันเกิดแล้วแต่ตอนนี้เฉยๆค่ะ
คือ feel มันหายไปเลยเหรอครับพี่อ้ำอารมณ์ที่แบบว่าอยาก
หายไม่อยากทำอะไรไม่อยากเจอคนไม่อยากอะไรเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วกลายเป็น introvert แล้วนะ
อยากอยู่บ้านเฉยๆแต่วันนี้ดีใจนะคะที่ได้เจอ
เกือบไม่ทันนะแม่นะ
เกือบไม่ทัน
จริง
เกือบไม่ทันนะ
ๆจริง
อันนี้ความรู้สึกแบบนี้เป็นมาหลายปีหรือยังอะคะ
ที่แบบไม่อยากเจอ
ๆเป็นตั้งแต่โควิดอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วตั้งแต่โควิดก็คือไม่อยากออก
คือชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมพี่อ้ำ
เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนสุดๆเลยอะจากไม่เคยอยู่บ้านเลยสักวัน
อืม ก็อยู่ตลอด
7 วันอยู่วันเดียวอะเมื่อก่อนวันเดียวนี่หรูหราแล้วอะ
แต่เดี๋ยวนี้เป็นแบบ
แต่เดี๋ยวนี้คือ 7 วันก็อยู่7วัน
7 วันเต็ม
ออกวันหนึ่งอะเครียดเลยนั่งรถไปปวดหัวไมเกรนขึ้นอย่างเงี้ยเลยอะโอ๊ยนั่งรถชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยปวดหัวอะไรเงี้ย
โอ้โห
เพราะว่าเราหน่อยใช่ไหมกลัวแบบ
ไม่มันเป็นไมเกรนอยู่แล้วพอถ่ายละครมันโดนแดดเงี้ยแล้วมันก็ไม่เป็นมาหลายปีแล้วพอ
เจอ
เราอยู่บ้านนานๆแล้วออกไปอีกทีนึงนั่งรถไปเวียนหัวก็เป็นละ
อืม ก็เลยต้องลุ้นก่อนว่าวันเกิดที่จะถึงนี้
ใช่ยังไม่รู้เลยค่ะ
มันชิว
ชิว
ๆชิวๆไปนะ อ่ะล่าสุดพี่เอคุณแม่
ๆเรื่องพี่เอ เด็กในสังกัด
ขายเด็กในสังกัดเรา
โอ้ขายของเก่ง
ขายของเก่ง
ขายของเก่งมาก
ขายของเก่งใช่ค่ะอ้ำก็อุดหนุนเขาตลอดนะไม่ได้ขอฟรีนะ
อ่
อ่
มีช่วงหลั
า
า
งๆถ้าลองเมนูใหม่ๆเขาจะให้ฟรีแต่อ้ำจะบอกเขาว่าเอ้ยของซื้อของขายคือถ้าปล้นเราก็ปล้น
อ่า
เราขอก็ขอแต่อันเนี้ยของซื้อของขายเราอยากจะอุดหนุนเขาเราก็ซื้อไปฝากคนคนนี้
แสดงว่าเสียเงินตลอด
อะไรของเขารู้สึกว่าเด็ดรู้สึกว่าต้องซื้อซ้ำ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าอ้ำทานข้าวบ้านพี่เอเนี่ยที่เขาส่งมาให้ที่บ้านน่ะมา
สวัสดีครับสวัสด
ค่ะ
นานมากีแล้ว
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เรารู้ว่ามันอร่อย
ผมขออนุญาต
เออ
อะไรที่เด็ดที่สุดนะ
แจ้งสักนิดนึงนะครับว่าใน
เออ เอาน้ำลายไหล
โอ้ย
อีก
ใจเย็นใจเย็น
แกงเผ็ด
เรากำลังจะ
แกงเผ็ดอะค่ะเมนูใหม่เนี่ยไข่พะโล้นี่อร่อยอยู่แล้วแต่อ้ำไม่ได้กินรสชาตินี้อ้ำจะกินรสชาติที่แบบไม่ได้ใ
เริ่มงาน ในส่วนของค่ำคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าแขกท่านใดพร้อมแล้วนะครับสามารถ
ส่สามเกลอใช่ไหมคะ
อ่
นั่งที่
ไม่ได้ใส่อะไรที่
า
โต๊ะได้เลยนะครับ
มันเป็น
เผ็ดเผ็ดมีกลิ่น
นิดเดียวจริงครับ
ที่มันเป็นเครื่องเทศอะค่ะไม่ได้ใส่อ้ำใส่อ้ำกินดำจ่องแจ่งเลยน้ำ
เครื่องเทศเครื่องเทศ
เรียนเชิญนั่งประจำโต๊ะได้เลยนะครับขอขอบพระคุณ
ใสๆแล้วหวาน
ได้ที่เด็ดเลยของเราแต่ถ้าเกิดแกงเผ็ดนี่คือสุดยอด
มากๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แกงเผ็ดแกง กระดูกหมูต้มจืดอร่อยมาก
เออ แต่ว่า checklist ที่เขาออกมาขายพี่อ้ำลองหมดแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
โอ
เออ
้
โหอร่อยมากคืออ้ำพูดเดี๋ยวคนก็มาด่าอ้ำว่าอ้ำอวยกันเองอ้ำไม่ได้อวยนะอ้ำพูดจริงๆว่าอร่อยแต่อร่อยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
กุ้งกุ้งใช่ เหมือนกัน
อร่อยอ้ำก็ อร่อยมากๆอ้ำก็ชอบของอ้ำ
เออ
แล้วถ้าเมนูกุ้งแม่น้ำออกมานี่อร่อยมากนะ
อ่าอุ้ยอยากดูจัง
แต่ยังไม่ออก
แล้ว
ขอกลืนน้ำลายอีกรอบได้ไหม
น้ำลายไหล
ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วหิว
นี่เราเคยเก็บค่ารีวิวเขาไหม
วิอย่าไปพูดสิล่าสุดเขาโอนให้บอก
อุ้ย
30,000นะน้องอ้ำ
อุ้ย ค่าอะไร
ค่ารีวิวเหรอ
ค่าอะไร
เขาเห็นว่าเราตั้งใจ
อ๋อ
เขาก็แบบไม่ได้ไปปล้นเขาเลยพอบางวันเขาบอกเมื่อจะมาปล้นพี่เอที่บ้านล่ะ
เราก็เลยรีวิวบ่อยๆเลย
ก็ไม่ได้ให้ตลอดหรอกค่ะ เราทำให้เพราะว่าเราอยากทำเราเห็นเขาตั้งใจอ่ะ
อ๋อ
แล้วเขาชอบทำกับข้าวเขามีความสุข
เออ
แต่เก็บ
แต่คนก็ชมว่าพี่เอขยันมากทำทุกอย่าง
เออใช่
เขาขยันเขาขยันเขา hyper มากๆเลยอ้ำอยากได้ครึ่งของเขาอ่ะ
อยากได้เลยนะ
ครึ่ง
เดี๋ยวได้ครึ่งหนึ่งความ
ความ
อ๋อ
ขยัน
hyper ของเขาความขยันของเขาอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนบอกว่าพี่เอร้อนเงินอะไรอย่างนี้
ใช่หลายคนสงสัยว่ารวยขนาด
แซวคนแซวคนแซว
อ้ำก็คิดว่าเขาร้อนเงินมากแน่ๆเลย
อาจจะเป็นเพราะเราหรือเปล่า
เพราะเราไปปล้น
เราปล้นบ่อยเรา
เราไปปล้นเขา
บ่อย
ปล้นบ่อย
บ่อย
ไม่นี่ไม่ได้บ่อยเพราะออกไม่ออกไปเจอเลยเขาบอกมาบ้านพี่เอซีมาปล้นพี่เอหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ ระหว่างไปปล้นกับเขาโอนมาอันไหนเยอะกว่ากันคะ
คือตอนหลังไปปล้นไม่ค่อยได้แล้วเพราะนางไม่กดเงินแล้ว
โอ้ย
เมื่อก่อนนะคะ
ไม่มีเงินสดแล้ว
เงินในกระเป๋าเยอะตอนหลังอะไม่กดเลยเพราะรู้ว่าอ้ำมานี่เงินหายเรียบเลย
จริงๆเคยถามนะคะว่าแบบเอ้ยทำไมขยันขนาดนี้ทำอะไรไม่หยุดเลย
ไม่เหนื่อยหรออะไร
เคยถามเป็นเรื่องที่เขาชอบลงรูปอะว่า
อ่าใช่
ทำไมเธอลงรูปเยอะอ้ำก็ unfollow เขาไปเลยจริงๆแล้วอ้ำไม่ได้ทะเลาะอะไรกันแต่อ้ำเป็นคนที่เห็นคนลงรูปเยอะๆแล้วอ้ำเวียนหัว อ้ำชอบดูอะไรที่มันแบบไม่ต้องลงอย่าลงถ้าไม่สวยจริงอย่าลงเอ้ยขอโทษ ไม่ใช่พี่เอพี่เอ พี่เอขอโทษ
แม่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วใช่ไหมตัดเอาได้ไหมไม่ได้
ไลฟ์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 สด
ตายแล้วเงินในบัญชีคงหายไป คือ พี่เออะเขาพูดจริงๆว่าเขาแต่งรูปบ้างอะเนาะ บ้างอะมันก็เราจะบอกว่า ก็เราก็เห็นอย่างเงี้ยแต่พอมันสวยจริงเกินไปแล้วก็ อาจจะหมั่นไส้น้องใหม่อะก็เลยแบบ
อ๋ออ่ะอันนี้
ดูดีขึ้นไหม
เจอกับเรา
ดูดีขึ้นไหมเขาสวยกว่าเราแล้วก็เนี่ย
ดูดิ นี่ให้โอกาสแก้ตัวชมเขาหน่อยว่าเขาลงชุดว่ายน้ำล่าสุด
เหงื่อออกเลย
ให้โอกาสให้โอกาส
อ้ำไม่เห็นนะ
อ๋อโอเค
ก็เรายังไม่ได้ตามไงก็ไม่เห็น
อ๋อจริงด้วย unfollow อยู่
อ้ำไม่ค่อยได้ดูไอจีเลยค่ะ
อ๋อ นี่เด็กเด็กเราลงชุดว่ายน้ำเยอะเนี่ยเราโกรธไหมเราโมโหไหม
ไม่โกรธค่ะ คือตอนเนี้ยเขาดูดีขึ้นจริงๆด้วยตัวจริงนะอันนี้ไม่ได้โกหกไอ้เมื่อก่อนที่เขาผอมลงแรกๆหน้าเขาเหี่ยวเพราะว่าเขาลดเร็วเกินไปมันเหี่ยวแต่ตอนนี้เขากินขึ้นมันก็ดีมันดีขึ้นมาจริงๆแล้วผิวเขาดีขึ้นจริงๆทันไหม
อ่า เออ เออ ค่ะ อ่า ทันทันทัน
เอาอันนี้ออกได้ไหม
เงิน
ช่วยตัดอันนี้นะ
เงินในบัญชีไม่หายแล้ว
ไม่หายละ
ขอบคุณค่ะ
เออ
แสดงว่าให้เซ็กซี่ได้เลยใช่ไหมไม่แบบไม่ห้ามหรือสกัด
ได้ค่ะแต่ถ้าอยากเห็นรูปจริงเดี๋ยวเอาไปถ่ายให้
เออ อ่ะล่าสุด TikTok
ทำไมคะ
โอเค
มีอะไรนะตกใจนะ
มาก่อน
TikTok
ขอย้อนไปเรื่องดราม่าหาพี่เอก่อนได้ไหมมันมีดราม่าว่าอาหารแพงนะคะที่เราเคยเป็น
เรื่องอาหารแพงเรื่องอะไร
เออเออเออ
ลูกค้าได้ชิมมาก่อนรู้สึกว่ามันคุ้ม
ตอนแรกเขาบอกโหแพงเลยแพงขนาดนี้ล่ะ
อ้าวเราก็มีรู้สึกเหมือนกันเหรอ
เราบอกเขาเลยว่าแพงจังเลยแต่พอเขามาแจกแจงหมูเขาซื้อหมูกับคนที่อ้ำรู้จัก
อ๋อหมูที่เห็นไหม
ซื้ออันนู้นอันนี้อ้ำก็บอกอ้ำเข้าใจแล้วว่า
ทำไมต้องราคานั้น
ทำไมต้อง
ส่วนไอ้กุ้งเนี่ยทำไมก็ถามเขาทำไมถูกจังเลย
เออ
มันไม่ชินอ่ะ399เนาะ 390หรือ99ไม่รู้ทำไมถูกเมนูอื่นทำไมแพง
เออ
เขาก็บอกว่า เขาก็ลงตามต้นทุนของเขาแต่จริงๆแล้วกุ้งเขาไม่ได้กำไรเลยเลยเพราะน้ำจิ้มอ่ะเขาให้ถุงใหญ่แล้วค่าน้ำจิ้มมะนาวทุกอย่างมันแพงอะนะคะ
เออ ค่ะ
ก็นะคะ <laughs> นี่ไม่ได้อวยนะไม่ได้เข้าข้างอะไรบางอย่างก็แพงก็รู้สึกแพงแต่พอเรารู้ว่าเขาซื้อของจากที่นี่ที่นี่อะเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลกับวัตถุดิบ
อ้ำว่ามันแพงอะไรรู้ไหมค่ารถ
อ๋อ ค่ารถขนส่ง
ซึ่งอ้ำอ่ะก็พูดไม่ถูกเพราะอ้ำประหยัดค่าขนส่งเพราะมันมีเด็กที่บ้านพี่เอก็ส่งมาเราจ่ายตังค์นะเราจ่ายแต่ค่าอาหารแต่ค่ารถอ้ำไม่มีเพราะพอเราบวกค่ารถไปก็รู้สึกว่ามันแพงที่ค่ารถแหละ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ อย่าพูดไม่แพงเลยแล้วแต่คนไม่เหมือนกันดีกว่า
พี่เอเครียดไหมคะพอเจอแบบดราม่า
เครียดค่ะ
นางว่ายังไงบ้าง
นางก็ไม่ว่าอะไรจริงๆนางเป็นคนโลกสดใสเนาะแบ๊วๆอะค่ะแล้วก็ ปล่อยผ่านไปอะไรก็ทุกข์ใจนางก็ไม่ค่อยดูอะไรหรอก
เออ
ทำกับข้าวต่อ
ใช่ใช่นางชอบแบบรีวิว
อ่า
อ่ะล่าสุด
ซึ่งเดี๋ยวก็มีเมนูใหม่ออกมาอีก
มา
เรื่อย
ใช่ไหมคะ
เรื่อยๆตาม
อยู่มีเยอะค่ะอาหารอร่อยเยอะนะคะ
ๆอ่ะ TikTok บ้างพี่อ้ำถามเปิดไว้ทำไมกัน
อ่ะเปิดไว้ทำไมคะเปิดเราไม่เล่น
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอจียังไม่เล่นเลยนานๆเข้ามาทีนึงถ้าถ่ายไม่ถ่ายหมาก็ไม่ได้เปิดมาเลยอะ
เออเออเออ
แล้ว TikTok นี่คือเปิด
เพราะว่า
อยู่บ้านไม่ว่างนะอยู่บ้านไม่ว่างเลี้ยงหมาหมาไม่สบาย
ทำไม ทำไม
แล้วก็ดู ซีรีส์
ซีรีส์ปีนกำแพงเมืองจีน
กลับไทยไม่ถูกเลยตอนนี้ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะขอโทษค่ะ
แล้วคนก็จะแซวเยอะ
อยู่เมืองจีน
ว่าพี่อ้ำเปิด TikTok แต่แบบไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เล่นเลยไม่เคยไม่ดูข่าวไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เออ
เออ
เพราะดูแล้วมันเครียดนะช่วงนี้มันเครียดพอดูข่าวก็ไม่เลยไม่ดูดีกว่า
เออก็เอาไว้ส่อง
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยอยู่บ้านใส่ชุดนอนทั้งวันเช้าบางวันอาบน้ำวันละรอบอย่างเงี้ย
เออ
สวยขนาดนี้
แต่คนสวย
อาบวันละรอบสวยขนาดนี้เหรอคะ
คนสวยอาบน้ำวันละรอบ
แต่ตั้งใจแล้วว่ามกราขึ้นไปจะ
อาบสองรอบ
สองรอบ
อาบ3 รอบก็ได้
หรือว่า โอ้
ไม่ใช่จะเริ่มแบบว่าออกจากบ้านมากขึ้นดีกว่า
อ๋อเป็นโก
ปีหน้าปีหน้า
ประจำปีเลย ว่าจะออกจากบ้าน
ก็อย่าดูเพราะน้องหมาไม่สบายมากก็เลยเราดูว่าต้องอยากอยู่
เออ
ทุกวินาที
ตั้งเป้าปีหน้าคือการออกจากบ้านเยอะขึ้น
การออกจากบ้าน
ใช่ตั้งเป้าก่อนว่าเราจะต้องพยายามออกบางทีออกไปแล้วเจอคนแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
เออ
อ๋อ
เวียนหัวเนาะ
เนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
เออเออ
เอ
โอเค
อ่ะก่อนจะ
ออ่ะ ก่อนจะไป
ปีเดือนหน้าจะเจอกันไหมคะถ้าไม่เจอเราจะได้อวยพรปีใหม่ได้เลย
อวยพรปีใหม่ไปได้เลยได้ไหม
ใหม่ล่วงหน้า
ขอเก็บเป็นคลิปเอาไว้เลย
จ้างอ้ำสิเอามาอวยพร
อุ้ย
เออ
อ้ามเราคนกันเอง
เราคนกันเอง
ไม่รู้จักกันนะ
โอ้ แรง
แรงมาก
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะพี่ๆน้องๆที่นี่ก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ใครที่ดูอ้ำอยู่ก็ขอให้มีความสุขนะคะร่ำรวยด้วยเงินทองมีความสุขทั้งทุกๆปีเลยค่ะ
สาธุค่ะพี่อ้ำขอบคุณค่ะ
สาธุนะ
ถ่ายรูปกัน